สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยครับปู่นาคราชโอ้ยสาธุเด้อปู่ ให้ข้าพเจ้าได้ พรใดที่ข้าพเจ้าได้ทำเพื่อคนดีขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี เขามีความสุขความเจริญเด้อครับเด้อปู่เด้อ ชมวิวธรรมชาติ ท่ามกลางขุนเขาสวยงามมากเลยครับ เป็นที่ตั้งที่ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ แม่น้ำ หลากหลายสวยงาม โอ้ยเมืองว่าสวยงามนะครับ สถานที่ตั้ง พาเลาะครับมื้อนี้พาเลาะพาชม ธรรมชาติโอ้ยเย็นสบายดีมื้อนี้ลม ลมเย็นสบายพามาชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติแหละครับพี่น้องป้องไป สวยงาม โอ้ เลาะ <laughs> ขอบพระคุณเด้อครับที่เข้ามารับชมคลิปขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสุขความเจริญบางน้ำภูเขา ลำเมาห้อยตามธรรมชาติ อากาศเย็นสบาย แม่น้ำกั้นผังเมืองแม่น้ำนี่โอ้สวยงาม ตามธรรมชาติ นี่นะครับ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแหล่งท่องเที่ยวเหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ นั่งชิวๆสถานที่ตรงนี้เป็นที่อ่า ในเมืองนะครับจังหวัดเมืองเลยนะครับจังหวัดเลยนะครับธรรมชาติ สวยงาม ปู่นาคราชศรีสุโธ ปู่เอ้ยปู่ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับจงมีแต่ สุขเอ่อความสุขสมหวังทุกประการให้เฮงๆปังๆเด้อปู่เด้อให้ลูก เอฟ ซี มีความสุขทุกประการ ปู่นาคราช วิวรอบ ลมโกกดีพี่น้องโอ้ยเย็นชื่นช่ำ น้ำก็ใสสะอาด หลากธรรมชาติ หลากสีสัน